ในหลังอ้นหูหนูเต็มเลยนะครับ อ้นต้องยื่นรัดไว้เลยครับหูหนูเต็มเลยแต่เอาฟางอัดหูไว้เบิดแล้วล่ะ มาลุ้นมันครับอยู่นี่แหละครับนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันกูยิงกูยิง พอยังไง ฮะ ยังแห้งฮะไปแล้วบ่ โอ้ยังแห้ง โอ้เอาเลยเลย อุดไปเบิดแล้วไหน มันกลับอยู่ป่ะ โอ้ฮะ บ่กลับนะ โอ้ใหญ่แห้งครับ หนูไม่ได้กลับด้วยพ่อ นี่หนูเขาไปนี่นี่
เอาไปตัว
ฮะ
เอาไปปลาเขาอีก
เห็นอยู่ป่ะ
นี่มันตั้งยางพวกเขาไปหนีมา
เมนบัว โอ้พวกนั้นมันกลับเข้ามาที่เก่าครับ ไงไงไง โอ้ตัวใหญ่เลยครับ แนมเห็นป่ะครับเมื่อกี้ในกล้องครับ ไงเลยครับยักไงเลยครับตัวนี้ ไป ออกครับออกครับ เนี่ย ล็อกใส่นอนี่เนาะ เอ้าหาย
ตัวใหญ่ดิ
ฮะ
ตัวใหญ่ดิ พี่อยู่ในท้องรถพอดีเลย
บ่เหยียบนะเหยียบเห็นแล้วนี่
อ๋อแถวนี้ท้องรถล้ม
โอ้โห นั่นบ่ต้นที่ตามหา โอ้นี่บ่อดีตมันเห็นเลนโคมหยามาคึมๆตัวนี้บ่
เห็นเลนโคมหยามา
อ๋อนี่บ่อดีตเต้นโคมหยามาคึม
เปิดหาหยาบ่พ่อ
เออ